สวัสดีครับพี่น้องทั้งช่อง เอ ดี พี จอปาก
อ่านแล้ว
มา
มีแต่อีแอนละถิ่มอยู่ผู้เดียว
อะไรเธอมาอะไรเธอคิดถึงเขาเหรอ
เธอเอาหมวกฉันมา
โอ้ยเธอมาฝากไว้เธอให้เขาไม่ใช่เหรอ
มานะ ฉันมาเอาหมวก
มาครับมา
เธอมาให้เขาไม่ใช่เหรอ
ฉันยังไม่ได้พูดว่าให้เธอ
เอาเธอบอกว่าเอาไว้ให้หน่อยเธอบอกว่าอย่างนี้
มาช่วยด้วย
คนกำลัง
แอด
ฉันบอกว่าฝากไว้หน่อยแอด
เบิ่งหลาย
ได้ลงอีก
อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดัง
น้องไผ่เจ้านอนอยู่
ไปเลย
นั่งอีกกู
โอ้เอาไม่เสียมากกว่านะ
เอาอยู่
เอาไม่เสียมากกว่าเนี่ย
นี่ว่าพูดเลยลงก่อนไหมค่ะ
เอาไม่เสียมากกว่าตีแล้วจะเจ็บ
โอ้ย น้องไฟจังไดคือสิมาอยู่ใกล้พ่อลุงแท้
เอา
กล้องเหรอ
น้องไผ่ครับพ่อลุงนอนเลย
เอา
<laughs> แบบไหนนี่แบบไหนนี่
ช่วยด้วย
คือว่าน้องไผ่ได้กับผู้ใด
เอามันมันตีใส่กูอยู่ฟังไหม
อ๋อ
เออ
ไปอยู่คู่กัน
นี่แหละคนมันคิดเอาเอง
อีเจ
เอาบ่เอาบ่
เจหนึ่งครับยังไงครับ
เอาหมวกมา
น่าจะยั่งครับผม
เอาหมวกมามันต้องมีมันต้องมีอันแนวมาแลกตัว
ว่าด่า
เอาเงี้ย
ว่าด่ารวมตัวฝากหมวกเลย
คือว่า คือว่าแฟนแฟนเก่าคิดฮอดแอดดีปะนะ
มันต้องมันต้องมีแนวมาอันแลกเปลี่ยนตัว
ยังล่ะจูบแก้มบ่
ขึ้นมาบ้านพี่
จูบแก้มบ่
กันตัวเนาะเอาคือใส่อยู่นี่คือสิมาเอาหมวกอีก
กะเธอเอาหมวกฉันมา
เธอเอาให้เขาเมื่อคืนนี่
ฉันก็เลยได้ใส่หมวกไหมเพราะวันนี้ฮ้อนแดด
มันมีแดดดอกจะว่าแดดอยู่ไส
โอ้ยหมวกก็เป็น
ตาบ่มืนเนาะ
หมวกก็เป็นเอฟเจกีตาเล่ไปกีตาเล่เน่าๆอ่ะเนี่ย
อู้เป็นตะเมนให้ น้ำบ่อาบนะแต่เมื่อคืน
โอ้ย ไผว่าเขาอาบแต่มื้อเช้านี่
อาบแต่เมื่อ
นั่น
เออ
เช้าแต่เมื่อคืนบ่อาบมาเด้
เมื่อคืนก็อาบเอาวันคนสกปรกปานนั้น
อี อาบก็เป็นคือกระแดดว่าสั่น
เอาแดดก็เป็นหยังเนาะ
กุยอาบว่าสั่นบางแน่มุกจากอาบน้ำหลาย
บอกเขาอะไรตัวเฮา
นี่มันบายมันหยังเราจะ
ยาเด้อเฮาล้างผงซักผ้าอย่างดี
ทำสิหยังเหรอ ล่างก็บ่หอมดอก
แอดแอดแอด
บ่หอมจังได๋แฟบ
พอลุงยังมาตีไทยเพราะที่เอานี้อย่างนี้พาเข้ามาเน่าๆอย่างนี้เอาผ้าห่มก่อนไปนั่นไอ้นั่นอีกเดี๋ยวนี้
เอา ของเขาเฮ็ดใส่เองแม่น้องเฮ็ดจังไดได้
โอ้ยพาเข้ามาบูดจังแจดเต้าเนี่ย
โอ้ยก็ของไผล่ะของโตตัวล่ะเอาให้
เอา ของตัวใครเจ้าไส้อะไรไหม
เอาสร้างว่าท่านซักดอก
โอ้นั่นแล้ว
คุ้มรถจะใส่ไปเสียเขา
ไอ้ดีมึงเปิดกล้องมึงเปิดกล้องเขาขามึงสั่งเนาะ
เฮ็ดรถ
คือมันมีแต่หมากนี่ผ้าห่มแปดพื้นนี่คือจังว่ามาเรียก
แอดเอามา
อะไรมาแลกนะมาแลกอยู่ไหน
เอา มันมีแต่น้ำหมากน้ำเสียอยู่นะ
สิมาทงมาเธออีหยังดอกอะไรอะไร
เดี๋ยวป้าแห่งมาแลกดอก
อะไรนะ
เนี่ยพูดมากันเนาะ
เอาป้าแห่งมาแลก
ไปแหงได้ไปแหงเขาให้เธอแล้ว
เร็วๆออกมา
เนี่ยผ้าห่มพื้นนี่เขาบ่ห่มจักยา
สิมาแนวคนมากันหยังคุณน้องสตางค์คุณไป ไปเลี้ยงเนี่ยยากเขาคุณ
เออถ้าเขาไปกินสแต็กเนื้อย่าง
เออ
ไป
เออ
อ้ายอยู่บ้านบ่ได้กินหยังดอก
เออพอยืนนับเป็นปีแล้ว
มึงย้ายแล้วหัวพ่อใจครับ
เออ
พอยืนนับเป็นปี
ยังหัว
เฮ้ย
แล้วคือบ่ได้กินอีหยังเลย
แล้วเบิ้ง
น้ำเจ้าเลยเออ
มาอยู่นี่ตั้งว่าโดนแล้วเป็นหมูเจ้าว่าจักปีอยู่นี่เจ้าว่าจักปี
เห็นกันมาทุกมือเลย
ว่าได้ไปแตกน้ำจักอ่านจักแนว
นะ
วานเลยเถาวานเลย
แม่ยังหัว แม่ยังหัวไปอย่าเข้าใจผิด
วานเลยทีหลักเธอบอกบ่เลย
แต่ตะเนี่ย
บอกอีหยัง
ว่าให้มันเลย
หมวกฉันมา
โอ้ ไปตลอดเมื่อนี้เมื่อนี้ไม่เล่น
เอาสิให้อยู่
อย่าเอาไปในพี่ตาแหล่
กับไป
อยู่เอาหลายหมู่บ้านนี่ไปกิน
เอาใส่หัวก็ได้
อย่าเอาไปใส่หัวอะไร
น้ำผู้ใด
ฮะ
ภาษาหัว
หมู่บ้านนี่ไปกินน้ำผู้ใด
เอาจับไว้ดู
กินอีหยัง
ก่อน
นั่นเห็นบ่นั่นมันก็รอปานนี้แล้วเนาะ
ว่าจะกินได้เลยเอกรูปแล้วเนาะ
อู้กล่องอีเอ็ดคือดำแท้
นมเปรี้ยวนี่เห็นว่าบ่กล้ากินเลยเห็นว่าจะเอามาไว้ทางหอย
เอามันสิเฮ็ดใหม่อยู่มันบ่
ขนาด
ข้ออยู่
ตอนแรกครับผู้ใดมาเอิ้นไปกินเนื้อ
มีแดดได้นี่
มันมีเงินซื้อ
ย่าง
บ่มีหรอก
นี่มันก็เธอก็มีหมวกจ็อกกี้อยู่เอานี่เอาซะ
สวัสดีน้องไฮคนสวย
บอ
อะ
หมวกลักหมวกแพงฉันนั่นมีใบเดียว
เออนั่นล่ะบอกรักบอกแพงให้เธอให้ฉัน
บอ
เอา
หมวกแพงแล้วมีใบเดียว
นั่นล่ะ
เอฟ ซี ซื้อให้
กระช่างเขาจูบไปแล้ว
อุ้ยซื้อเอง
อืม
ปาดมาหมวกมาขิวเถอะซาจะเทียได้เด้อ
ก็แย่ใส่เมื่อคืนนี่แหละปกติฉันใส่ไปเห็นคิวเลยถ้าใส่มือเดียวละคิวเลยทั้งกุยทั้งคิว
โอ้ยเขา
อืม
เอาใส่
ทั้งเอาในพีตะแล่มองนั่นเลย
เขาใส่ทางนี้ว่าให้
เออ ทั้งกุยทั้งจิ๋วไปนะ
ใส่หัวเจะของคืนเดียวนะเมื่อคืนน่ะ
ถึงจะกินห้างแค่
เอาน้ำมาให้เนี่ย
ห้างแค่เธอนี่ล่ะ
ฉันไม่เคยมีรังแคเด้อ
คือห้างนกวะ
บ่แม่นดอก มันสิขิวอิหยังเด้อนี่
อื ม
เอาน้ำมา
ใส่เข้าไปคือยังไง เฮ็ดปวกเกิดมันสุกเนี่ย
อยากเฮ็ดปวกตากบ่จักติ
เรื่องนี้ต้อย ต้อยหมวกแดง
เฮ็ดปวกเถ่าเอาไป
บ่แม่น เอา
แอดดี้อย่าแกล้งน้องให้หลายแม่สงสารน้องให้เดี๋ยวแม่ให้มาไล่ได้ลูกยิ้มหวานๆแน่วะนะ
อย่ามายิ้มนำ
เอาเขียวขึ้นดำเลย
แม่บอกน้ำฉัน
เอาแล้วก็บอกน้ำเฮาสองคนนั่นล่ะ
บอกน้ำฉันผู้เดียวฉันยิ้มหวานหวานเธอยิ้มบ่หวานดอกแถวเธอดำ
เอาคือหูจักบ่ว่าหวาน
เอาเธอยิ้มบ่หวานคือฉันไหมฉันยิ้มฉันผู้เดียวก็เธอ
เลี้ยหน้าเบิ่งเราตีเลี้ยหน้าฉันเบิ่งเราตีเลี้ยหน้าฉันเบิ่งเราตี
เลี้ยงเห็นอย่างอะ
คือจักมันเอาหน้าหวานดิ เออต้องเลี้ยเบิ่งดิค่ะมันจังหูจักว่าหวานนี่ไม่หวานนะคะเหี่ยวออกนะคะเค็มนะคะ
อย่าอุปโลกหลาย
นี่แหละคนมีไฟอยู่ปากกันเว้าเก่งสิแหละพี่น้อง ปากแปรๆหน่อยๆลิงๆกัน
บอกให้แต่มูคือลิงหนาจะของคือลิงกันน่ะที่มาบอก
อันเตียงว่าสู
เออเดี๋ยวมาสู่ อันเดียวมาสู่
อันเตียงว่าสู
เออ
ป้าดแกเนี่ย
กินข้าวไปนี่กินข้าวยังคะ
เอาบ่เคยบ่ค่อยได้ขึ้นมาเนาะเพราะว่าไอ้
กินข้าวยังคือบ่ค่อยขึ้นมานี่ล่ะ
อุ้ยเห็นอยู่บ่เสียมารยาทหลายบ่น้ำพี่น้องอยู่
เพิ่นมาเพิ่นมาสูกับพวกว่าเพิ่นเลยว่าเคยขึ้นมาว่า
เอาข่อยบ้านได้เว้าอยู่
นั่นน่ะมึงคือยังขึ้นมึงมึงสิจังไหนกูสินี่ละเทศมึงออกจากหมู่บ้านของกูดิ มื้อนี้ถือว่าเปลี่ยนบุญดาของเธอที่ได้มานั่งแป้นฉันนี่
เดี๋ยวด้วยช่วยด้วย
บอปกติฉันยันฉันฉันมาละแมนบอแล้วเธอก็สิข่มขืนฉันฉันเลยบ่กล้าเขา
เออ
โอ้จะได้ครบขึ้นให้ยังไงบ่เป็นสแต็กใช่ดอก
มา ฉันจะเขาไปเล่นน้ำมูฉันจะเขาไปเล่นน้ำมูแต่ว่าเธอน่ะสิข่มขืนฉันก็เลยบ่กล้าเขามา
โอ้จอยแห้งๆบ่มีเนี่ยมีหนังบ่มีไผอยากดอก
อุ้ยน่ารัก
ส่งมาส่งมาส่งมาเออน่ารักกันบ่ น่า
ฉันน่ารักบ่ได้ว่าเธอน่ารักเธอน่ะน่าเกลียด
น่ารัก เอารูปคู่มา น่าเกลียดในรูปคู่มันน่ารักกันนั่นแหละ
ลูกคู่เรียน
เออ
ห่วยลูกชายเจ้าพวกมาเล่นน้ำกล่องโทรศัพท์
โอ้เว้ยช่วยด้วย
เอาไว้ดีๆเด้อบ่ได้อยากเห็นปานนั้น
ไม่อยากเห็นขึ้นเสียงตาหน่อยเบิ่งอยู่
บ่ได้อยากเห็นได้หรอกกับเบิ่งซื่อว่ามันออกมาบ่ไม่
เอ อแม่นดอก
อย่ามาสุอย่ามาบอกน้ำไหล
แอด
ฮะ
โทรศัพท์นี่
เพิ่นมา
บ่กด
อีหยัง
เป็นบุญนั่งอันเจ้าสาวได้มานั่งเวียนหอพะนะ
ไทยเบิ่ง ตอนตอนตอนเขาเบิ่งกล้องนี่ตัวเขาไทยแล้วมันก็ต้องถ่าย
ถูกต้องค่ะนี่แหละเรื่องหอของเรา
แม่น
เธอ
เขาว่านี่ล่ะนี่ล่ะได้ขึ้นมาเฮียนหัวก่อนบัดนี้บ่ทันได้แต่งนี่เขาว่ามันสิใหม่ดิ
เออว่าอันนี้มันสิเนียนกว่าเพราะเขาบ่ทันได้ไทยอ่ะ
ว่าเป็นอย่างสมมาเอาก็ได้
มันสิใหม่เขาว่า
เออแต่คนอยากพ้นไทยแล้วมันเนียนเลยอ่ะ
บ่หมายดอกมึงว่ากู
หมายผัวตายฉันนี่เลย
อะนะ
มึงบอกอยู่นี่มึงแซงกูตี
ถูกใจ ว่าใจร้ายแล้ว
เธอ
ลงเลยฉันก็ซื้อมา
อันนี้ ฟังให้
ในการนี้เราเจอกัน
ตอนนี้นี่เธอขึ้นมาบ้านพักของฉันเขามาบุกรุกสถานที่ของฉัน
เนี่ยเพราะฉันมาหากับบอกว่าบอกว่าฉันบ่รู้เพราะฉันมามาหากับบอกว่าฉันมามาเล่นน้ำ
เออ
บุกรุกนั่นละเธอมาจังสีแล้วถือว่าเขาสิไล่น้องซุ่มนี่หนีออกจากบ้านเฮาไปเฮาจิทางไปเลี้ยนหอบ้านผีของเรา
เว้ ยมึงช่างสิมาว่าแท้มึงว่านี่จับมือนี่เขาเป็นกรรมการนี่มึงภาษามึงเป็นผู้ใหญ่บ้านคันมึงสูบ่ยังมึงบ่ได้เป็นเด้อ
น้ำมัน
เออ
กระช่างกูละถาปนาตัวเองขึ้นเป็นเลยก็ได้
หามหามหาม เดี๋ยวค้อนต่อมากูจะโละตะปูออกกูจับตะปูถ้อยกูจะเลาะออกตัวไว้เลยนะ
มั่งเดี๋ยวนี้เลยครับกูมั่งเดี๋ยวนี้เลยครับผม
สิมากยากๆแค่น้ำมันขวดละเศร้าทนตัว
เออสูงไหมเลย
เออ
โอ้ยแล้วบางจังนกผีเสียงนี่ก็สิมาถามเอาตะปูแต่ยังนกก็ซื้อขึ้นให้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตะปู
เออจ้างขายได้แล้ว
อีหยัง
เอามาหมวกน่ะ
หน้าตามัน
เอากระเว้ากันสักวันเนี่ย
บอกอีหยัง
พี่เฝ้าสิเลี้ยงสิไปใส่
เฝ้าอีหยัง
เฝ้าแล้วสิให้อยู่ดอกหมอว่าเอาดอกเน่าๆนั่นน่ะ
เฝ้ามาเอาหมวก แห้งไส้แห้งกุย
เออ
ว่าแต่บ่ใส่กับกุยคือกันนั่นล่ะ
มาใส่กับหอมว่าสั่นหัวฉันมันหอมกว่าหัวเธอหัวเธอมันกุยว่าสั่นสามมือกับสามบางกูหัวน่ะ
บ่หอมดอก เหม็นจังหัวหมานี่ อื้อเอาได้เถอะ
อาทิตย์หนึ่งก็บ่อาบน้ำ
เอาไปเอาไปเอา ซื้อหาไผก็ได้ดอกกระหมอกเน่าๆ
บาทหน่วยละสี่ห้าพันมันเอ้ยโอ้ย
ยาย
กุยไห่
ยายสบายใจอะ
เอ้ย
ไฟสูงเทียมพวกกัน
ยายอารมณ์ดีเด้ยาย
อืม
บ่คิดว่ามายังมันจะคิด
เอาไป หมอกเน่าๆเอานั่นมาจอกกี้มาให้เขาใส่
ย้ำนั่นก็มาว่าหมวกฉันเน่าย้ำนั่นไม่อยากใส่ของฉัน
เอาหมอก เอาเธอมามาฝากฉันไหม
เอาฉันก็ฝากไว้บ่ได้บอกให้เธอใส่ได้นะฉันบอกว่าแอดดีฝากถือแน่ฉันบ่ได้บอกให้เธอแอดดีฝากใส่แน่ฉันบ่ได้วางสิเด้อ
อืม เออ
เอามันบ่มีมือถือไง
มีคือเก่ามันหลายๆอย่ามาบอก
มันถือทั้งห่มทั้งอันโทรศัพท์มือขึ้นนี่
เอาใส่ถุงไว้ตัวคือปึกแท้ถือให้มันเมื่อยมือให้หยังล่ะ
เอามามีถุง
เออ
คือว่าเก่งแต่ฮะ
เก่งจะนอน
โอ้เนาะ
คันว่าบอกเกณฑ์บ่เกิดมาเป็นคนดอก
ตี
เออนั่นป้
เราเข้าไป
หางแก่หางแดงเนาะโอ้คนกสินมันเป็นจังซี่บ่
า ก็เป็นไรตังเถอะเนาะ
ก็เป็นจังซี่ล่ะ
ตีคนบ้านโคกมันเป็นจังซี่ติ
มาเดือมาเมื่อแท
จัง
เอา
เราลูกผู้ใดมาเดือ
ซี่ล่ะ
อย่ามาคนกับสินด้วยล่ะ
มาเมื่อ
มาโคกกันฮะ
อย่ามาคนกับสินด้วยล่ะอยู่ในตะคนน่ะ
อย่ามาได้นี่
อ่าอ่า
เอาเลยล่ะ
เออ เอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะ
เอาว่าล่ะเอาว่าล่ะ
ห่วย
กูต่อฮอดให้กูต่อให้ฮอดยาย
โอ้โห
โอ้
มาหนักเง่งเนี่ย
โอ้
เออ
โอ้
อย่ามานักเลงคนกสินเด้
ไม่
เออ
อ
โอ
บ่เกี่ยวล่ะสารคามน้ำบ่ต้องนะคะ
้
เออ
อืม เอาบ่ล่ะ
โอ้
ยายหัวจะเริ่มจ่ายเจ็บ ยายมาอยู่บ้านผีหัวดีพี่น้องเอ้ย
แม่โอนเงินเข้าบัญชีแอดดี้ฝากให้น้องห้าร้อยวันเกิดน้องไฮ
น
ถ้าเธอบ่ให้ฉั
ไป
าน
น
นอนเด้อว่าท่าน
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่แต่เพิ่นยังฝากเงินมาให้ฉันผ่านฉันเพราะว่าเฮาเป็นครอบครัวเดียวกัน
โอ้
โอ้ยเศร้าแน่
อืมเห็นไหมเจ้าน้อยเขาเจ้า
อย่าคิดไปเองเนาะแอด
เจ้าน้อยเขาเจ้าสร้างบ้านฮักแอดไฮฉันตัวบัดนี้
อย่าคิดไปเองนะแอด
คิดไปเองหยังบ่สิใช้กับ เอ็น แอล ดี เขาเอากันบ่อึดเด้ล่ะ
อันนั้นคนสวยคนรออันนี้คนสวยคนขี้ไล่
เอา
เออ
พาให้ห่อคำบ่จักตินี่
กระทาง
นี่ล่ะเธอข้างนอกฉันถึงอาจจะเน่าสิเหม็นแต่ว่าข้างในฉันนี่โอ้ยหวานจ้วย
กันเน่าเป็นคือเก่าล่ะ
เธอเห็นบ่บักฮุ่งนี่แหละบักฮุ่งสุก
บะฮุงเน่า
บ่ทันเน่า เน่าจะได้หอมสิตายพุ่น เห็นบ่นั่น
อาบน้ำยังบุกวันนี้นะ
อาโพดใส่สบู่นกแก้วพุ่น
วันนี้แห้งแดดอาบ
เอา โอ้ยของแตกกระไดเนาะ เจ้าว่าหัวดีเถอะยาย
ไอ้นั่นน่ามาดีเลยแอดดี้เลยน่ะ
กระซัง
ห้างอยู่นี่ห้างอยู่นี่
กูสิเก็บให้คนอกแตกตายจื้อนี่เออไอ้นั่นน่ะ
ช่วยด้วยยายโดนเหยียบขาดใจ
อืม เฮ็ดจังได๋คนนี่ล่ะ
จีบอีหยังบ่ซื้อขนมมาให้เขากินจักเทื่อมีแต่ว่าจีบมีแต่ว่าจีบขนมบ่ได้กินน้ำจักเทื่อ
เออขนมอะไรกินได้ยา
เออ
เอา
อะไรนะเคยซื้อมาบอก
จีบกันดิ
เออช็อกโกแลตนะเคยซื้อมาให้กินบ่
อะไร
เอาเขาสิฮู้จักติว่าเธอมักช็อกโกแลตเธอบอกเขาไหม
เคยใส่ใจอยู่บอกบอกไปตั้งแต่มาแล้วว่ามากินช็อกโกแลต
นี่นี่โดนัทเนี่ย
มาต่อมาให้กินเลยฉันมากินช็อกโกแลตมื้อนี้
โดนเอา
อืม
โดนัทกับโดนัทลูกเกดนี่กินเข้าไป
บ่บ่มากินลูกเกด
ช็อกโกแลต
จะใส่มาดึกเสียหำกูเลยเถอะ ถึงเสียหมูก็บ่ถึงบ่ถึงเสียแต่หม้องนี้เว้ย หายากหน่อย ว้าย
มันเบิดเป็นยังไงเลย
บ่บ่บ่เลย
จี้แหวเอายาดีไปเก็บดูแต่ในนอนหน้ามา
เธอสิกินขนมอิหยังบอกฉันมา
บอกเธอกับบ่ซื้อดอกเมื่อวานนี้ฉันบอกว่าอยากกินไอติมเธอกับบ่ซื้อมาให้ฉันเลย
แล้ว หน้าจังเธอนี่ต้องมักอันกล้วยสาบไปจังซั่น
อันนี้เป็นบ่
เออ
อันนี้หัวน้ำกัน
หน้าแปลกๆจังซี่มันต้องมักกินกล้วยสาบหน้าจังซี่
กินเบิร์ดอะไรกล้วยสาบกล้วยทอด
ประเภทอาหารก็ต้องมักอ่า
บ่ได้อยากกินบ่ได้มากินแมลงคือเธอแอด
เออ
เธอมากินขี้เดียนบ่
บ่ฉันบ่ได้มากินแมลงคือเธอ
เอาเธอสิเข้าใจว่าฉันเป็นอันกบใช่ไหม
เอาฉันไม่ได้ว่าอย่างนี้ล่ะเธอบอกเองได้ล่ะ
อืมวันเจ้าของมักหยังขี้เดียนบ่
ก็ยังว่ามักช็อกโกแลต
โอ
รู้จัก้ว่าช็อกโกแลต
ย
เขาเป็นลูกฝรั่ง
หูจักอยู่บอก เกิดทันอยู่บอกฟังช็อกโกแลต
มันเป็นเสียเจ๊กเสียอังกฤษแต่หึงเลยมันจะอยากกินหมากฝรั่งเอิ้นช็อกโกแลต
เกิดทันอยู่บอกช็อกโกแลต
เนี่ยคือมันก็ว่าเจียง
รู้จักว่าช็อกโกแลตก็มาแอปเปิล
เนี่ยว่านามากันดีดีปะ
ท่านมาล่ะท่านมาไปซื้อบอดี้โสด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ย
อ๋อ
ไม่ช่วยด้วย
จ้าเดี๋ยวเราก็มาดอกเออเดี๋ยวสิพาไปซื้อ
บ่ต้องพาไปซื้อซื้อมาให้โลก
ใจดีใจ